เอ้า creeper คนต่อไป
ไม่มีมืออย่างนี้ก็สบายแล้วนะสิอะระเบิดหนีละอ่อนจริงๆฉันจะเข้าไปแล้วนะ
ทำดีมาก ฉันขอกินยาก่อน
มันคือยาอะไรเหรอบอกฉันทีสิ
มันคือยาแปลงร่างไงล่ะ วอร์มเสียงแป๊บ
แบบนี้มันโกงกันเนี่ย
ไม่มีกฎห้ามซะหน่อย ทำได้ดีมาก
สวัสดีครับผมคือ Enderman ฉันไม่สนหรอกเข้าไปแล้วอะหายไปไหนเนี่ยฮะไหนอ๋ออยู่นี่อีกรอบ อะหายไปไหนแล้วอะทำไมมาอยู่ข้างหลังฉันได้ล่ะสวัสดีอีกรอบครับผมคือ Enderman นี่แน่
ทำได้ดีใช้ได้เลย Enderman
เสร็จฉันละคราวเนี้ยไม่มีมือไม่มีตีนไปละอ่ะหายไปไหนนะอืมหายไปไหนอีกวะออกไปออกไปไหนนี่ลูก แค่เนี้ยเรื่องกล้วยกล้วย
อืม
เดินสี่ขาแบบนั้นน่ะจะสู้ได้เหรอ
ดูถูกกันเกินไปแล้วจัดท่าใหม่ อ้าวเข้ามาสิ
จะไหวเหรอไปแล้วนะ
แบบนี้ต้องเจอปืนกลสไปดี้อย่างยืด เป็นไงล่ะอย่ามาดูถูกกัน โอเคทำดีมากนักเรียนทุกคน และนี่คือเกรดของนักเรียนทุกคน ส่วนใครที่ตก skeleton งดกินข้าวหนึ่งเดือน
จบกันไปแล้วนะครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้ แล้วก่อนจากกันไปก็มีคำคมมาฝากเช่นเคยวันนี้เป็นคำคมกวนๆนะฮะ ปัญญาไม่ค่อยจะมีทำได้แต่หน้าตาดีไปวันๆนะครับ ยังไงถ้าชอบใจคลิปวิดีโอนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ที่สำคัญอย่าลืมกด subscribe นะ แล้วเจอกันคลิปหน้านะ บ๊ายบาย